สวัสดีทุกคน วันนี้นะคะพบกับช่องออยลี่นะคะ สวยใสสุขภาพดีนะคะ ก็ไม่ได้ทำคลิปนานเลยทุกคนนะคะ เกี่ยวกับอาหารนะคะ ที่เรามีอยู่ที่บ้านแล้วก็สามารถทำให้เราลดน้ำหนักได้ด้วยนะคะ ก็วันนี้นะคะไม่อยากให้เสียเวลาเนาะจะมีเมนูมาแนะนำเนาะที่รักถ้าใครอยู่ที่บ้านก็สามารถทำตามได้เลยนะคะ ก็จะเป็นนี่ข้าวผัดปลาพริกทุกคนนะคะ เราก็จะเอาข้าวที่บ้านเรานะคะผัดนะคะกับพริกแห้งข้าวหอมหอมที่บอกว่าเฮ้ยตัวเอง คือกลิ่นมันหอมมาก เราต้องทอดคู่กับ ลูกชิ้นปลาเนาะของเรานะคะ ลูกชิ้นปลาเราหอมมากเพราะเป็นน้องสาวน้องชายเราส่งมาให้นะคะ จะบอกว่าหอมจริงๆทุกคนนะคะเนี่ย หอมมากทุกคนดูน่าทานไหมคะ นี่เป็นเมนูใหม่นะคะ บอกว่ารสชาติเนี่ยต้องดูกันนะคะ ว่าอร่อยไหมแต่คิดว่าหน้าตาดีขนาดนี้ต้องอร่อยแน่ๆเลยนะคะ ก็ ส่วนตัวพี่ออยเองนะคะ ก็อยากจะแชร์ว่าส่วนตัวกิน ข้าวแค่ หนึ่งมื้อ ถ้าอยากจะลดเนาะหนึ่งมื้อ แต่ว่าที่กินบ่อยๆก็จะเป็นพวกแบบน้ำน้ำนี่คือดื่มตลอดเลยค่ะ ก็เหมือนทุกคลิปที่รักนะคะ ก็นี่ก่อน ทานข้าวทุกครั้งต้องกินน้ำไปก่อนหนึ่งแก้วนะคะ มาดื่มกันเลยเนาะ ไม่รู้ว่าลืมไปหรือยังนะคะ ก็คือดื่มไปหนึ่งแก้วเพื่อจะให้เรา อิ่มเร็วขึ้นใช่ไหมโอเคนะคะงั้นเรามาลงมือกันเลยเนาะว่าเมนูวันนี้นะคะ มันจะน่ากินเหมือนหน้าตามันไหมนะคะ คือทุกคน ดีมากอันนี้ทำเองนะจะบอกว่าเราสูตรเนี่ยเราก็คิดเองแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวเรามา กินกันเลยทุกคน นี่ถ้าเกิดว่าใครมีวัตถุดิบที่บ้านอะไรก็ใส่ลงไปได้นะทุกคนไม่ว่ากันนะคะ อย่างเรามีลูกชิ้นปลาน้องชายน้องสาวเราส่งมาให้นะคะ เราก็ ทำนะคะเอาลูกชิ้นปลามาหั่นหั่นนะคะ พร้อมกับกระเทียมหอมๆแล้วก็ทอดนะคะ ลงไปคือกับพริกแห้งคือจะบอกว่าทุกคนคือมันหอมพริกแห้งแล้วก็มันหอมแบบ ปลากรอบๆอ่ะทุกคนบอกหืมคือบอกเลยนะแบบมันได้อ่ะทุกคนเดี๋ยวลองดูเนาะว่ามันแบบรสชาติเป็นไง แล้วก็น้ำจิ้มนะคะ คือจะบอกว่า น้ำพริกปลาเราก็ทำเองทุกคนดูนี่ นี่น้ำพริกปลาเราก็ทำเองนะคะแบบ อือหือ มาลองดูกันนะคะ นี่มาลองดูกันนะ ชู รสชาติเป็นยังไงเนี่ย นี่ นี่ทุกคน อืม อือหือ อร่อยทุกคนคือบอกว่ามันหอม กลิ่นแบบ กลิ่นแบบพริกแห้งอ่ะเพราะว่าเราเอาไปเอาพริกแห้งไปคั่วกับ เอ่ กับกระเทียมก่อนนะคะแล้วก็คั่วพร้อมๆกับปลาเนาะลูกชิ้นปลาคือจะบอกมันหอมมากทุกคนคือแบบรสชาติดีอะทุกคนนี่ไม่ได้อวยตัวเองนะคะ ถ้าใครอยากทำให้ทานนะคะก็ inbox มาได้เลยนะคะนี่หูอร่อยอะ อืม อืม จิ้มดีอะทุกคน อืม อืม ส่วนตัวเป็นคนกินเผ็ดนิดนึงเนาะก็เลย ทำเมนูนี้ขึ้นมาถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบกินเผ็ดก็ ไม่ต้องใส่พริกก็ได้เนาะแต่ว่าส่วนตัวพี่ออยคิดว่าเฮ้ยมันกลมกล่อมอะ มันโอเคเลยอะทุกคนดีอะ อือหือ เนี่ย อือหือ ทุกคนใครมีผักอะไรที่บ้านก็สามารถใส่ได้นะคะบอกเลยว่า รสชาติดีอะทุกคน อืม อือหือ ก็ แนะนำทุกคนนะคะว่าใครอยากผอมด่วนผอมไวนะคะก็ควบคุมจิตใจแล้วก็ควบคุมอาหารการกินของเราด้วยนะคะก็ ส่วนตัวพี่ออยเองนะคะที่แบบว่า อยากให้ตัวเองหุ่นฟิตหุ่น firm นี้ไม่ใช่ว่าแบบแค่ลดอาหารอย่างเดียวนะคะพี่ออยก็มีตัวช่วยเหมือนกันนะคะจะบอกว่าตัวช่วยของพี่ออยนะคะคือจะบอกว่าเลิศมากทุกคนคืออยากแชร์จริงๆเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนกินกาแฟอยู่แล้วเนาะแต่ก็ไม่เคยกลัวเลยเพราะว่ากาแฟตัวนี้คือมันช่วยเราได้จริงๆเป็น เมโน ล่านะคะคือกาแฟที่ช่วยดักจับไขมันนะคะลดไขมันส่วนเกินนะคะจะบอกว่าน้องเขาแบบว่าเลิศจริงๆทุกคนอยากให้ไปลองนะคะกินแค่วันละหนึ่งซองนะคะแล้วก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของร่างกายแล้วว่าจะมีคอลลาเจนทำให้ผิวพรรณเราเปล่งปลั่งขึ้นนะคะแล้วก็หุ่นที่มันฟิตมัน
Let's go.
firm ขึ้นนะคะก็ยังไงจัดเลยนะคะน้องคือแบบเฮ้ยดีกินเยอะเท่าไหร่ก็ไม่ต้องกลัวว่าเราจะอ้วนนะคะ นี่น้องอยู่ตรงนี้เลยค่ะนะคะรับรองนะคะไปตามกันได้เลยทุกคนนะคะรับรองว่า เห็นผลแน่นอนที่รักใครชอบดื่มกาแฟนะคะคอกาแฟอย่าพลาดนะคะก็ อี พี นี้นะคะก็ ไม่มีอะไรเยอะเนาะอย่าทุกคนจะเบื่อเนาะกว่าพี่ออยจะกินหมดคือเยอะมากเลยทุกคนถามว่ากินหมดไหมบอกเลยว่ากินไม่หมดนะคะก็ คือ ก็ อี พี นี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะคือไม่ได้ทำคลิปกินอาหารแบบว่าลดความอ้วนมานานแล้วเนาะก็ ทำให้ตัวเองดูเมนูนี้ก็คือไม่ได้ซื้อเนาะทำเองนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากจะลองทำตามนะคะก็ทำได้เลยนะคะทำง่ายๆเหมือนเราผัดข้าวทั่วไปเลยค่ะก็คือว่าให้มีกลิ่นของกระทะขึ้นมานิดนึงนะคะความไหม้ของกลิ่นกระทะนะคะแล้วก็ กลิ่นเครื่องเทศเราใส่ลงไปนะคะมันจะ หอมแบบคือจะบอกไงดีแบบว่าใครที่ชอบทำอาหารเราก็จะรู้ว่าแบบเฮ้ยการทำอาหารมัน happy มีความสุขมากๆเลยนะคะก็ยังไง อี พี หน้ามาติดตามกันนะคะยังไง อี พี นี้ไปก่อนนะคะไว้เจอกันนะทุกคนมาผอมกันนะบ๊ายบาย